ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
รัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกรรมการหอการค้าไทย นะคะดิฉันวาสิตาน้อยพรหมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะคะในนามคณะทำงานโครงการไหว้พระเมืองศรีของดี10 วัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในโครงการถนนสายวัฒนธรรมไหว้พระเมืองศรีของดี10 วัด สืบเนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช 2559 คณะกรรมการประสานงานเพื่อพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ พปส สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษและองค์กรเครือข่าย ได้ร่วมกันดำเนินโครงการถนนสายวัฒนธรรมไหว้พระเมืองศรีของดีภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนประกอบไปด้วยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ชมรมธนาคารจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรม ในเขตจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์สนับสนุนอาหาร นายขจรศักดิ์ศรีบุญเรืองบริจาคเงินสมทบเข้าร่วมโครงการ 10,000 บาท สภาอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษ 2,000 บาท ชมรมธนาคารสนับสนุนน้ำดื่มกับผู้ร่วมคณะ40
สมาคมเกิดมินจรา คุณสดศรี บุตรเพชรนะ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ และก็ตั้งแต่ปี 2558 59 เรื่อยมานะ เราจัดมา 6 ครั้งแล้วนะก็ถือว่า พุทธศาสนาวิถีตัวนี้ คือวิถีไหว้พระ คนเรานะจริงๆแล้วตั้งใจจริงๆถ้าเราจะไปไหว้พระให้ครบ 5 วัดเนี่ยก็ยากแล้วนะ ตอนนี้เรามีบุญวาสนาจริงๆนะตอนนี้มารวมตัวกันเราจะไปไหว้พระทั้งหมด10 วัดท่านสมัครเข้ามา ทำกิจกรรมไหว้พระเมืองศรีของดี10 วัดในวันนี้ ขอให้พวกเรา6 รอบในวันที่ 18 กรกฎาคม นี้
อากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายและบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าป่าสามัคคี ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ขอเป็นรับพรจากเจ้าคุณครั้งเดียวครับตอนนี้สามเณรท่านคงจะไม่ชัดเจน